ผมคลิปนี้จะมาทำคลิปสั้นนะครับผมตอบข้อคำถามหนึ่งคำถามหนึ่งนะครับว่าหาการยืนยันตัวตนในเว็บ OKEx ไม่เจอนะครับเว็บ OKEx นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆยืนยันระดับหนึ่งระดับสองได้แล้วผมว่าน่าจะฝากเงินแล้วก็น่าจะเทรดได้เลยนะครับส่วนการโอนเงินการถอนเงินอาจจะต้องทำระดับสามไม่ผ่านนะครับเพื่อความปลอดภัยของบัญชีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดความปลอดภัยของบัญชีทั้งสามระดับนั่นหมายความว่าตัวตนของทุนที่แท้จริงนะครับจะไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้นะครับก็ให้ไปตรงนี้นะครับคุณมองที่ซ้ายสุดล่างสุดนะครับก็ว่าคุณต้องฝึกเลื่อนบ้างนะครับเลื่อนตรงนี้ข้างล่างข้างบนคุณต้องเลื่อนต้องฝึกจิ้มเรียนรู้แต่ตอนนี้คุณอยากได้แบบสั้นๆเลยผมจัดให้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปฟังคลิปอาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมงกว่าจะไปถึงจุดที่คุณต้องการก็นี้คือตอบคำถามก็ทำกันให้ดูเลย กดตรงนี้นะครับจวบที่รูปคนกดไปจะไปเจอหน้าอีเมล address แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับการตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆนะครับผมแล้วจะโชว์หน้าจอนี้นะครับจะโชว์หน้าจอนี้ขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวผมผมแคปจอมาให้ดูแล้วนะครับจะโชว์หน้าจอนี้นะครับ โชว์หน้าจอนี้นะครับเพื่อนๆก็บนสุดนะครับจะเป็นของอีเมล แอดลง address อะไรของ ชื่อของที่อยู่ของอีเมลของเราเองนะครับจะเป็นรูปคนนะเมื่อคุณกดเสร็จเข้ามาจะไปเจอการตั้งค่าคุณเข้าไปกดการตั้งค่าจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนเป็นหน่วยเงินบาทเปลี่ยนเป็นไทยบาทเปลี่ยนไปเป็นดอลลาร์คุณก็กดตรงนี้ได้เลยกดเข้าไปเรียนรู้ได้เลยเพราะเป็นฟังก์ชันภาษาไทยนะครับส่วนรักษาความปลอดภัยก็เป็นระดับหนึ่งระดับสองอ่าเป็นระดับการโหลดด้วย Google ด้วยมือถือด้วยด้วยมือถือด้วยอีเมลนะครับก็คลิปนี้ก็ทำขึ้นมาแบบเร็วๆนะครับไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาก่อนเลยก็ใช้ประสบการณ์จริงก็มาพูดต่อได้เลยนะครับก็ให้คุณกดตรงนี้ครับการยืนยันนะครับจะมีสามระดับระดับนะครับผมจะมีระดับหนึ่งนะครับผมการเปิดบัญชียืนยันตัวตนบัตรประชาชนระดับสองนะครับก็ยืนยันที่อยู่อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ระดับสามจะเป็นวิดีโอจะเป็นวิดีโอเมื่อคุณกดเข้าไปมันจะไปโชว์หน้าวิดีโอแบบนี้ แล้วก็จะโชว์หน้าคุณแล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษตึ๊ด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 แล้วคุณก็อ่านตามตรงนั้นแล้วก็กดเริ่มวิดีโอแล้วก็อ่านตามเขาว่า I am is I am is nine mail อ่าดำสนิทอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ฉันยอมรับฉันยอมรับว่าฉันจะไม่เผยแพร่อย่างนู้นอย่างนี้ตามภาษาที่ก็ว่ากันนะครับแล้วคุณก็กดส่งไปก็จบและสุดท้ายมันจะบอกว่าระดับหนึ่งผ่านแล้วระดับสองผ่านแล้วก็คุณสามารถฝากเงินได้เพราะระดับสามอนาคตข้างหน้าคุณจะถอนเงินฝากเงินโอนเหรียญอ่ะอาจจะต้องอ่าโอเคสักหน่อยนะครับบางคนฝากเงินไม่เข้าฝากเหรียญไม่เข้าก็ก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่าย support นะครับอาจจะมีการแชท robot ตรงนี้เป็นรูปคนตรงนี้กดเข้าไปจะมี robot ตอบอัตโนมัติแล้วแต่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องฝากถอนเหรียญหรือว่ายังไงหรือส่งอีเมลหา support นะครับแต่ถ้าคนไหนที่อยากจะโอนเหรียญนะครับต้องเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันภาษาอังกฤษนะครับมันจะโชว์เป็นกระเป๋าให้เป็น address เป็นภาษาอังกฤษและก็ text memo นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนี่ยคุณเข้าไปดูมันขึ้นก็จริงแต่มันจะไม่ขึ้นที่อยู่เป็นตัวเลขยาวๆให้เรานะครับก็ตอบสั้นๆว่าถ้าเกิดโอนเหรียญก็จะมีสองแบบก็คือการโอนเหรียญแล้วก็การแบบ พี ทู พี นะครับผมก็ทำคลิปไว้ดูแล้วก็ในช่องผมลงคลิปแต่ละวันมากกว่าสิบคลิปมากกว่าห้าคลิปดังนั้นแล้วให้กดดูบ้างไม่ใช่ว่าคุณตื่นตื่นมา ไม่ใช่คุณคุณตอนเย็นเลิกงานปั๊บมาดูคลิปตอนหกโมงตรงพอดีแต่หารู้ไหมว่าตอนเช้าผมลงตั้งแต่ห้าหกคลิปนะครับประมาณนี้ก็คนไหนที่ติดตามผมใน TikTok นะครับก็ให้มาติดตามผมตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือนี่คือเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆให้มากดติดตามคนไหนที่อยากจะเทรดเกี่ยวกับอ่าบล็อก OKEx ก็กดลิงก์สมัครตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็สมัครฟรีนะครับผมขั้นต่ำนะประมาณสักการซื้อขายแต่ละครั้งหน้าประมาณสักสามดอลนะครับผมสามดอลสี่ดอลนะครับผมก็ผู้ติดตามขอบคุณทุกคนนะครับผม สองหมื่นสามพัน กว่าท่านแล้วนะครับผมแล้วก็ กดติดตามผมได้ให้พิมพ์คำว่าโค้ชโชคนะครับ สอน วิ่งคลิปคริปโตนะครับผมเป็นโค้ชสอนวิ่งมาราธอนนะครับผมเป็นโค้ชสอนวิ่งออนไลน์มาราธอนนะครับวิ่งห้าโลสิบโลยี่สิบโลหรือหนึ่งร้อยกิโลผมก็ train ให้ได้เพราะผม train อยู่ทั่วโลกนะครับพูดง่ายดีกว่านะครับก็จากใจครับคลิปนี้มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆขอย้ำอีกครั้งคนที่ดูใน TikTok ทุกครั้งคลิปมันเกินนะครับมันยาวมันเกินอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆมากดติดตามผมในในใน YouTube นะครับจะได้คลิปเต็มๆเพราะว่าผมทำคลิป เจ็ดแปด นาที สิบ นาทีผมไม่ได้ตัดต่อนะครับผมลงแค่คลิปนี้สมมติว่ายี่สิบนาทีอยู่ๆลงได้แค่ห้านาทีก่อนหน้านี้มันสาม TikTok มันขยายแล้วก็สุดท้ายมันก็ตัดไปที่จริงไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้ห้านาทีแรกผมอาจจะขายของอยู่ก็ได้แล้วคุณไม่ได้ดูของจริงนะครับสุดท้ายก็หยุดไปนะครับผมประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ด้วยนะครับผมจากใจครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ